สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลงบอส Jigwi ขั้น 6 กันนะคะ เซตตามนี้นะคะ โจมตี 7 ป้องกัน 3 และ รีเลือด 3 นะคะ เริ่มมาทำ damage บอสเรื่อยๆนะคะ จนกว่าบอสจะ 15 หลอดค่ะ พอบอส 15 หลอด บอสจะใช้ skill ไฟรอบ map นะคะ มีพื้นที่ให้หลบเล็กน้อยค่ะ เราสามารถหลบในพื้นที่หรือสลับตัวรองมาชนกับบอสก็ได้นะคะ เพราะตัวรองจะโดน damage จากบอสน้อยค่ะ แต่ก็ทำ damage บอสได้น้อยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อบอสไล่ skill ไปสักพักนะคะ จะไล่วงม่วงๆให้รีบตีตอนนั้นเลยค่ะ เพราะว่าบอสจะ stun นะคะ เมื่อ stun บอสได้แล้วให้สลับตัวหลักออกมาทำ damage ได้เลยค่ะ เมื่อทำ damage บอสจน 10 หลอดนะคะ บอสจะเรียกเจ๊ผีออกมา และเจ๊ผีจะแยกร่างอีก 3 ร่างค่ะ และมันจะทำ damage แรงมากๆ ให้เราสลับตัวรอง แล้วก็ใช้ skill ใส่ร่างแยกเจ๊ผีนะคะ ร่างแยกก็จะหายไปค่ะ จากนั้นรอเวลาสลับตัวหลักออกมาทำ damage ค่ะ เมื่อบอสเลือดเหลือ 5 หลอด บอสจะไล่โดมไฟค่ะ ให้เรารีบตีให้แตกก่อนที่บอสจะ skill เสร็จแล้วก็ฮิวเลือดนะคะ แต่ต้องระวัง skill เจ๊ผีด้วยนะคะ เพราะว่าแรงมากๆ เมื่อทำลายโดมไฟแล้วก็ตีบอสต่อได้ชิวๆแล้วค่ะ ยืนติดตัวบอสไว้นะคะ ก็จะโดน damage skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ